การที่เราอายุมากขึ้นก็ต้องยิ่งดูแลผิวพรรณมากยิ่งขึ้นตามไปด้วยนะคะเดียคนหนึ่งเลยที่มีอายุมากกว่า30บวกแล้วเวลาที่เราออกไปทำงานเจอแสงแดดฝุ่นควันมลภาวะกลับบ้านมาเนี่ยหน้าหมองคล้ำม,มากสิวฟ้ากระมาเต็ม รอยหลังๆนี่ทุ่มาเยอะเลยกลุ่มใจมากนะคะการผลิตคอเลสเนค่ะใต้ผิวหนังเนี่ยมันก็จะยิ่งลดลงไปใบหน้ามองคล้ำไม่สดใสแล้วก็ดูแก่ก่อนวัยมากๆค่ะเพื่อนเดียก็ทักกันเยอะมากแล้วก็แนะนาค่ะให้ลองใช้กับเซรั่มตัวนี้ าราสกินโอ้โหตัวนี้เนี่ยเป็นเซรั่มที่เดียมั่นใจเลยเพราะนะคะเขาอ่อนโยนมากๆสามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวแม้ผิวแพ้ง่ายอย่างเดียนเนี่ยนะคะก็ใช้ได้เดียนลองแล้วพิสูจน์แล้วมั่นใจเลยว่าไม่แพ้แน่นอนไม่มีสารอันตรายนะคะซิลิโคนพาราเบนแอลกอฮอล์แล้วก็สารอันตรายอือ่นๆตัวนี้เนี่ยเขาเป็นเซรั่มบำรุงผิวหน้าที่มีวิตามินซ e, ีเข้มข้นสกัดมาจากโหดธรคาดุลัมซึ่งเป็นส่มที่ สูงมากที่สุดในโลกมากกว่าส้มถึง 1, 100เท่าเลยนะคะช่วยในยเรื่องของการลดเรือนริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีงตาต่างๆบนใบหน้าลดเรือนฟ้ากละจุดด่างดำรอยสิวรอยแผลเป็นซีผิวที่ไม่สม่ำเสมอนะคะแถมยังช่วยในยเรื่องการกระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิวด้วยตอนนี้เนี่ยผิวหน้าเดียมันนุ่มชุ่มชื้นมากรูขุมขนก็กระชับนะคะยิ่งรูขุมขนกระชับเนี่ยหน้าเรา ก็จะยิ่งดูเนียนดูเด็กดูเด้งนะคะแล้วก็ที่สําคัญเนี่ยริ้วรอยมันจางลงแล้วคือเห็นผลเลยนะคะขวดแรกที่ใช้ชัดเจนแอบกระซิบบอกนะ14วันเนี่ยก็เห็นผลแล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีวิตามิน B3 สารสกัดจากชะเอมเทศและไฮดรูลรนิกเอซิดที่ช่วยจัดการทุกปัญหาของผิวได้หมดเลยค่ะ วิธีใช้นะคะเดียก็จะใช้1นถึงสองปัม๊มหลังๆน้าเสร็จเชา้าและก่อนนอนแต่ถ้าใครเนี่ยผิวแห้งมากๆก็สามารถทาซ้ำได้เลยหรือทาครีมบำรุงเพิ่มเติมเข้าไปได้นะตัวนี้เนี่ยนะคะจะรับสึมไวไม่เหนียวเหนอะแล้วก็หอมกลิ่นอ่อ,อ,อนๆด้วยผิวมันสดใสนะขึ้นทันทีริ้วรอยต่างๆมันก็ค่อยดีขึ้นฟ้ากระจุดดงดำคือมัอนจางลงแล้วแล้วก็ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าหน้าสดใสอิ่มน้ำนึ่งขวดเนี่ยปรก ติราคา1380บาทตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่น1ขวดลดเหลือเพียง690บาทเท่านั้นแล้วก็ยังมีโปรโมชั่นอื่นๆอีกด้วยนะเดี๋ยวจะขึ้นช่องทางการสั่งซื้อต่างๆไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะนี่เลยค่ะทุกคนคาราสกินถูกใจเดียมม๋ยวมักงพานนะตัวนี้ค่ะคุณมาลีเบอร์เนอร์เลือกใช้ด้วยและเป็นพรีเซนเตอร์ชิขนาดนี้รีบพุ่งตัวไปซื้อเลยค่ะ